โอเคนะครับ
อืม
เราก็ จะ คือแบบ ที่เห็นนี่คือตากล้องแม่ง แดกไปหมดแล้วครับ
ไม่ยอมให้ลองทำครับ
อันนี้ก็คือเราจะมาเจาะแล้วเอาไส้กรอกลงไป
เด็ก อ่า
ส่วนไอ้ที่เอาลงไปเราก็มีอยู่ลูกหนึ่งครับ
ที่สวยที่สุด
ตัวที่สุดแล้วครับที่ทำ
นี่เรามาตัดตัดครึ่ง
นี่ดมกาวดมกาวนี่ครับสอนที่ดมกาวนี่ดม
มาดูดูดู
อือหือ
ดูมัน
จะดมไข่
อือหือดูครับตัดไม่โคตรขาดเลย อืมเสียบลงไป
มา
อืมเรียบร้อยครับ
เมนเมนูนี้ชื่ออะไรครับ
เรียบร้อย อุ้ยแม่เมเย็ดเมนูหกโอ้เมนู
เมน
เมนู
ไข่ทะลักแล้วครับ
เมนูนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้นะ
โอ้
อันนี้ก็เมนูไข่ทะลักแล้วเพราะแม่งย้อยมาแล้ว
ไข่แรกเกิดเขาเห็นไหมครับมันเหมือนไก่ที่กำลังแรกเกิด
นี่ไก่แรกเกิดเลยเห็นไหมนะ
ไข่แรกเกิดไม่มีหดหัวมาด้วย
แล้วนี่มันอะไรมันต้มเหรอ
ต้มสิรออะไร
บอกต้มไปเลยไป
รออะไรแล้วครับต้มตั้งไว้เลย
ฮะ ในหม้อเดียวกันเนี่ยนะ
อืม อืมหม้อเดียวกันนะมันไข่เหมือนกัน ตั้งยากมากไข่นี่นี้ ผมเลยต้องการหาที่ตั้งไม่ได้
ไอเอาอีกหม้อหนึ่งดีไหม
โอ้โอ้ ไม่ได้หม้อหม้อไหนที่มันตั้งได้
โอ้โห ไข่หกหมดแล้วครับ
<laughs> โอ้ไข่ลอยแล้ว
อู้ตายแล้วไข่กระเด็น
อืม
อ๋อใส่ไส้กรอกก็เพิ่มเลย
อืมเดี๋ยวนะ
<laughs> ตัดแล้วก็ซัดเข้าไปในต้นนี้เส้นนี้
ยัดเข้าไปเลยยัดเข้าไป
อืมใส่เข้ามาให้มันเต็ม
ยัดนี่ไง
อืมเรียบร้อยอีกอีกหน่อย
อีกอันนี้
อืมกินด้วยอีกอืมตากล้องชั่ว
อืมนี่
ตากล้องแม่งตากาสัตว์ครับจำไว้นะครับ อย่าให้มันเข้าบ้านคุณนะครับ
นี่นะ
ไม่งั้นของจะหายหมดเลยครับ
<laughs> มีที่หนีบไหมอ่ะ
ขโมยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับมันจะแดกของกินหมดเลยครับ
อ๋อ
ของทุกอย่างเหลือครบครับ
อืมที่ใส่
ยกเว้นของในตู้เย็นดูนี่ครับแม่งมาเปิดของในบ้าน ในตู้บ้านผมเลยครับ
อุ้ยหิวน้ำครับ
พอแล้ว
ดูมัน
เออโอเคโอเคพอแค่นี้แหละเดี๋ยวเราไปหาทางของก่อน
แล้วนี่ทำไมเนี่ย
โอเคครับขอตัดจบแล้วนะ